สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคน สวัสดีทั่วโลกนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกุ้งมังกรชาแนลเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ เพื่อนใหม่ก็ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องกุ้งจะกลับไป สัก 2-3 วันเดี๋ยวจะกลับไปหาเนาะ ไม่ต้องกดคำว่า+1นะคะ แค่คอมเมนต์ตามหัวข้อนี่ก็พอแล้วเนาะ วันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวมาม่าไวๆ นี่นะคะ มองเห็นไหม วันนี้แดดร้อนนะคะ อากาศร้อน กินอยู่หน้าบ้านเนาะ จะได้เห็นผู้คนบ้าง ตอนนี้ อาการก็ เดี๋ยวจะมาเล่าอาการให้ฟังเนาะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็มีชูชี เป็นผัดขิงใส่ปลานะคะ มีหมู2ชิ้น <laughs> แล้วก็มีข้าวกล้อง ตอนนี้กินข้าวกล้องนะคะ รถเยอะมากวันนี้ อยู่หน้าบ้าน อยู่บ้านเหงาๆนะคะ ก็เลย มาทำคลิปให้ดูเนาะ วันนี้เหงาเหงามากๆ อันนี้น้ำร้อนนะคะ ช่วงนี้หมอไม่ให้กินเผ็ดนะคะ หลังจากที่ขูดมดลูกเนาะ หลังจากที่ขูดมดลูกมาแล้วก็นอนพักมา7วันแล้วนะคะ นอน แบบว่ามันเจ็บเนาะ มันเจ็บ มันทรมาน มันปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวดูหน้ากันก่อนเนาะ มันเจ็บทรมานปวด แล้วก็น้องกุ้งก็นอนอยู่บ้านนะคะ นอนอยู่บ้านได้ ออกโรงพยาบาลวันที่9เนาะ วันนี้ก็วันที่10กว่าละ17ละ ก็ได้7-8วันแล้วเนาะ ได้หลายวันแล้วค่ะ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะ ตอนนี้ ก็ มีแรงมาทำคลิปแล้ว <laughs> เริ่มดีแล้วนะคะ วันนี้ก็ สั่งยาหมอเสงมาแล้วเนาะ ยาแบบ ที่เราขูดมดลูกอะค่ะ เราก็ต้องซื้อยามากินเนาะ กระชับมดลูกอะไรอย่างเงี้ย เป็นยารักษาแผล ยากระชับมดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของหมอเสงเนาะ ขวดละ 2-3 พันนี่แหละ ไม่แพงหรอก เพื่อสุขภาพเนาะ แต่ว่า ยาหมอเสงนี่น้องกุ้งกินมานานแล้วนะคะ กินมาเป็น10กว่าปีละ ขอโทษขออภัยในเสียงรบกวนนะคะ เพราะว่านั่งอยู่หน้าบ้านเนาะ รถก็เยอะมาก วันนี้มันคือวันอะไรก็ไม่รู้ รถก็เยอะคนก็เยอะ นี่นะคะ แล้วก็ข้างๆบ้านก็มีตลาดนัดเนาะ ตลาดผัก <laughs> เป็นตลาดผักนะคะ <coughs> แล้วก็ไอแบบแห้งๆมาเป็นเดือนแล้วนะคะ ตั้งแต่ ก่อนจะขูดมดลูกอีกเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่ามดลูกไม่ดี มันก็เลยเป็นผลพวงมาจาก นั่นแหละ มดลูกไม่ดีมันก็เลยไอเนาะ ไอแห้งๆไม่มีอะไรนะคะ ไอเฉยๆ มัน ก็ไม่ได้มี <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ มันไอเฉยๆ <laughs> ตอนนี้ก็ดีแล้วนะคะ แต่ว่า ส้มตำหมอไม่ให้กินเนาะ ต้องงดส้มตำไปก่อน1เดือน ก็เลยไม่มีคลิปแซ่บๆเลยนะคะ แต่ว่าก็กินอาหารธรรมดาเนาะ ก็ อดทนกินไปก่อน ไม่ให้กินเผ็ดนะคะ ก็ไม่ได้กินเผ็ดมา ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาล ไม่ได้กินเผ็ดมา2อาทิตย์แล้วนะคะ2อาทิตย์กว่าแล้วเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องกุ้งเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาทานข้าวด้วยกัน อันนี้มื้อเที่ยงนะคะ ปลาผัดขิง อันนี้ทอดปลาแล้วก็ ผัดขิงแล้วก็เอามาราดใส่ที่ปลานะคะ ไม่เผ็ดหรอก แต่ว่า ก็อร่อยอยู่ <laughs> มาทานด้วยกันค่ะ อยู่บ้านก็ไม่มีเพื่อนนะคะ นอนดูพี่ๆเขาใน YouTube เนาะ ดูทุกวันเลย แต่ว่า ถ้า พี่คนไหนที่ไลฟ์สด น้องกุ้งอาจจะไม่ได้ไปดูเพราะว่า มันจ้องหน้าโทรศัพท์นานไม่ได้นะคะ ส่วนมากดูคลิปก็ ดูจบคนนึงแล้วก็ ปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันตาลายเนาะ มันปวดหัวอยู่ค่ะ ก็เลยไม่ได้แบบเข้าไปที่ พี่เขาไลฟ์สดเนาะ เพราะเราอ่านคอมเมนต์แล้วมันตาลาย <laughs> เดี๋ยวไว้หายดีๆก่อน ส่วนมากจะดูคลิปที่พี่เขาเอามาลงมากกว่า ลูกชิ้น ใหญ่มากเลยนะคะ <laughs> ลูกใหญ่มาก 30 บาท ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใส่หมูสับแล้วก็ใส่ลูกชิ้นด้วยนะคะ ลูกชิ้นแบบว่าใหญ่มาก แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ผัดกะเพราผัดอะไรก็ กินไม่ได้นะคะ กินแต่อาหารจืดๆนะ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่พริกค่ะ ต่อไปนี้ก็จะพยายาม ทำคลิปทุกวันนะคะ ตายังโรยอยู่นะทุกคน เพราะว่า ผลพวงมาจากข้างในเนาะ ภายในไม่ค่อยดีไง ตาก็เลยอิดโรย แบบ คนไม่สบายเนาะ ก็เลยเป็นแบบนี้ <laughs> แล้วก็นั่งนานไม่ได้นะคะ ส่วนมากจะเป็นนอนอย่างเดียว <laughs> ถ้านั่งนานก็เจ็บมดลูกอะค่ะ บางครั้งกินข้าวยังไม่อิ่มเลยนะคะ บางครั้งกินข้าวยังไม่อิ่มก็ เอาไว้ก่อนแล้วก็ไปนอนก่อน เพราะว่ามันเจ็บเนาะ ก็เลยต้องไปนอนก่อน แล้วค่อยมากินใหม่ <laughs> ก็กินไปเพื่อ ที่จะได้กินยาแก้อักเสบนะคะ กินข้าวเข้าไปเนาะ จะได้กินยาแก้อักเสบ เพราะว่า ถ้าไม่กินยาแก้อักเสบมันก็จะไม่หายนะคะ กินยาแก้อักเสบแล้วก็กินยาหมอเสงนะคะ คือยาหมอเสงน้องกุ้งใช้มาประมาณ10 กว่าปีแล้วนะคะ เกี่ยวกับมดลูกนี่แหละเนาะ เวลาเราคลอดลูกหลังคลอดลูกหรือว่าเราไม่ได้คลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเมนเรามาไม่ปกติเนาะ เราก็จะกินยาหมอเสง X1 นะคะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับ มดลูกอะไรอย่างงี้นะคะ ถ้าเจ็บมดลูกเป็นเมนแล้วก็ปวดท้องน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็หาซื้อมากินได้นะคะ ยาหมอเสง ส่วนมากน้องกุ้งจะกิน X1 เพราะว่ามันจะกระชับร่างกายเนาะ กระชับมดลูกแล้วก็กระชับร่างกายนะคะ ยาหมอเสงเนาะ จะทำให้ ร่างกายเรา fit and firm <laughs> หน้าตาก็ สดใสเปล่งปลั่งนะคะ สิวฝ้าอะไรก็ไม่มี อันนี้ ดีจริงๆนะคะ เพราะว่าเราใช้เองเนาะ เราไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ว่า ใช้ดีอะค่ะ เราใช้เอง ก็เลยมาบอก ให้เพื่อนๆทุกคนฟังเนาะ ว่ายาเขาดีจริงๆ มีหลายอย่างหลายตัวค่ะ ก็ไปเซิร์ชหาได้เลยนะคะ Google <laughs> อะไรที่มันดีต่อร่างกายเราอะ เราก็หามากินเนาะ แต่สำหรับร่างกาย น้องกุ้งอะ เหมาะสำหรับยาหมอเสงไง คือถูกกันอะ แพงแต่ว่าดีนะคะ เงิน 3-4 พันเนาะ ขวดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมาชิกก็ไม่ถึงหรอกค่ะ 2,000 กว่า เป็นสมาชิกนะ ราคาสมาชิกอะไรอย่างเงี้ย 2,000 กว่าบาท 2,000 ปลายๆ <laughs> ขวดหนึ่งก็คุ้มแล้วค่ะ สำหรับร่างกายเราเนาะ แต่ว่าสำหรับน้องกุ้งนี้น้องกุ้งขูดมดลูกมาใหม่ น้องกุ้งจะกินประมาณ3ขวด แต่ถ้า คลอดลูก หรือว่าลูกดูดน้ำนมอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ ให้ลูกได้3เดือน หลังจากที่ลูกไม่ได้กินนมเราแล้วก็ หลังจากที่ลูกไม่ได้กินนมแล้วก็ ค่อยกินนะคะ ที่พูดให้ฟังนี่ คือ ใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ <laughs> อยากให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ